แสงเกษมนะครับ
ต้นเทียนโบราณคุ้มวัดภูเขาแก้ว
ก็
ต้นเทียนคุ้มวัดภูเขาแก้ว ชื่อผลงาน วิรัตโรจน์วโรบล วิรัตหมายถึงการงดเว้นซึ่งการทำบาป โรจน์หมายถึง รุ่งเรืองรุ่งโรจน์วโรบลหมายถึงความงอกงามปิ
ต้นเทียนโบราณ
ต้นเทียน
บาน
ที่ท่านรับชมในขณะ
โบราณ
ซึ่งคำว่า
นี้เป็นต้นเทียนโบราณของวัดแสงเกษมตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
วโรบล มาจากชื่อของพระครู ไพโรจน์วโรบล เจ้าคณะตำบลพิบูล ประธานการจัดสร้างต้นเทียน
วัดแสงเกษมมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีมีพระนามว่าพระพุทธรัตนมุนีศรีเมืองเดช
แรงบันดาลใจของผลงาน ส่วนหน้า เนรมิตดุจดั่งป่าหิมพานต์ โดยมีกินรีและครุฑปักษา เป็นตัวเอก
ซึ่งเป็นที่สักการะของชาวอำเภอเดชอุดมและอำเภอใกล้เคียง
และมีเหล่าพญานาคพระยาครุฑ เหล่าสัตว์ในป่าหิมพานต์
ต้นเทียนโบราณของวัดแสงเกษมที่จัดทำในครั้งนี้ฉากหน้าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นฉากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลา
ร่วมอัญเชิญเทียนพรรษา ส่วนกลาง ทำเป็นบุษบกไตรสาม ได้แรงบันดาลใจมาจาก พระไตรบุษบกสามองค์ ในพระอุโบสถ พุทธนาวา วัดภูเขาแก้ว ด้านข้างประกอบด้วย
พระหัตถ์ขวาคว่ำลงที่พระชานุนิ้วพระหัตถ์ชี้ลงพื้นพระธรณีในคราวที่พระองค์ทรงเอาชนะมาร
ปลาอานนท์ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นปลาที่อยู่เขาพระสุเมรุจึงออกแบบให้ฐานบุษบก
และในคราวนั้นพระแม่ธรณีเมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผจญมารในครั้งนั้นพระแม่ธรณีทรงแสดงปาฏิหาริย์ปราบเหล่าพญามารโดยบีบมวยผมให้น้ำไหลลงท่วมเหล่าพญามารทั้งหลายให้พ่ายแพ้ไป
และเทียนพรรษา เทินอยู่เหนือเขาพระสุเมรุ พระบุษบกองค์กลาง อัญเชิญเทียนพรรษา ทำมาจากเทียนไขเป็นเล่ม นับรวมกัน เปรียบเหมือนพี่น้องชาวคุ้มวัดภูเขาแก้ว รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสืบสานและดำรงไว้ในคำสอน หลักธรรมในพระพุทธศาสนาและประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอด
ฉากกลางต้นเทียนโบราณประดับด้วยเรืองไหมผักตบชวาใบลานใบตองประดับตกแต่งให้วิจิตรสวยงาม
รุ่นสู่รุ่น มาอย่างยาวนาน ส่วนท้าย อัญเชิญพระพุทธรูป พรางประทานพร และมีเหล่าเทพเทวดาร่วมสรรเสริญอนุโมทนา
ฉากหลังเป็นฉากที่พระพุทธเจ้าทรงดับขันธปริ
ทับหลังของเทียน วาดลวดลายเป็นรูปพระปรมาภิ